สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ตัดผักเช่นเดิมเช่นเก่าใส่กล่องครับนี่ครับ วิธีการใส่กล่องก็สิคล้ายๆกันกับคอนเทนเนอร์แหละครับใส่อั่น คอนเทนเนอร์ก็สิแบบเดียวกันครับกล่องก็ใส่คือกันครับอ่ากล้วยเอาหัวมันไขว้กันครับ ถ้าใส่ลายเดียวกันมันก็สิกล่องก็สิแตกนะครับ มันสิใส่ได้พอดีเลยกล่องหนึ่งต่อหกหัวเจ็ดหัวแล้วแต่ไซส์ผักครับไซส์ผักใหญ่ก็ลางเที่ยก็ได้ใส่สี่หัวครับ กล่องหนึ่งเขาสิบรรจุประมาณกำหนดให้ประมาณสิบห้ากิโลครับนี่ครับ วิธีการใส่ วิธีการปิดก็สิปิดแต่ละมุมเลยครับ มันสิมีเหลี่ยมให้ให้เบิ่งอยู่ครับนี่ครับใส่เสร็จแล้วเราก็สิวางไว้จั่งซี้ล่ะครับ แล้วเราก็สิใส่กล่องต่อไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะครับ แล้วก็เราใส่เสร็จแล้วเราก็สิเอาขึ้นรถครับ เอาขึ้นรถไปไว้บริษัท บริษัทก็สิมีอั่นรถมารับโดยตรงครับยามมื้อเช้ายามมื้อแลงจั่งซี้ล่ะครับ ใส่กล่องเสร็จแล้ว ซุมใส่กล่องจั่งซี้ส่วนมากเขาเจ้าสิไปขายในห้างในซูเปอร์ครับส่วนมากเลยนี่ เขาเจ้าอั่นแต่ว่าใส่คอนเทนเนอร์อยู่นี่เขาเจ้าสิไปอั่นเฮ็ดกิมจิครับ แต่ว่าซุมใส่กล่องนี่สิไปส่งโรโรงงานส่งห้างครับนี่ครับ วิธีการใส่ผักกาดใส่กล่องครับ เอามาสู่เพื่อนๆเบิ่งครับเพื่อนๆ